บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากไทยเบฟพาวิเลียน ณ งาน ThaiBev EXPO สองพันสิบสอง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จัดงานช้างแห่งปี ThaiBev EXPO สองพันสิบสอง ภายใต้แนวความคิด สู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่กับไทยเบฟ โชว์ศักยภาพด้านความพร้อมเป็นผู้นำตลาดเครื่องดื่มอันดับหนึ่งของไทย และเพื่อให้ผู้ร่วมค้าบริษัทในเครือไทยเบฟและเอเจนต์จากทั่วประเทศจำนวนกว่าพันคน ได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนทัศนคติ รวมถึงรับทราบแนวทางและวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ในการที่จะพาผู้ร่วมค้าก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคงและยั่งยืน และในอนาคตเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ขึ้น ตลาดจะมีการขยายตัวอย่างมาก โดยภายในงาน ThaiBev EXPO สองพันสิบสอง มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ ไทยเบฟพาวิเลียน ซึ่งมีทั้งหมด ห้า โซน ได้แก่ หนึ่ง Corporate Zone นำเสนอวิดีโอ Presentation บนจอพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา แสดงเรื่องราวความเป็นมาและการเติบโตของไทยเบฟ สอง Production Zone นำเสนอศักยภาพในการผลิตเครื่องดื่มต่างๆ ผ่านคอนเซปต์ Green Brewery ที่มีส่วนร่วมในการลดปัญหาภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก สาม Marketing Zone จัดแสดงผลิตภัณฑ์คุณภาพในเครือไทยเบฟ ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ สี่ Logistics Zone นำเสนอศักยภาพการขนส่งสินค้าให้เครือข่ายทั่วประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ไทยเบฟ Family Zone หรือไทยเบฟเอเย่นนำเสนอวิสัยทัศน์และการบริหารงานด้านการขายของผู้บริหารไทยเบฟผ่านจอโทรทัศน์ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ พี ดี เอ ที่จะช่วยให้การกระจายสินค้ามีความสะดวกรวดเร็วและลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ไทยเบฟพาวิเลียน คืออีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารที่แสดงถึงมาตรการและวิสัยทัศน์ของพวกเราที่จะยังคงเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจไทยต่อไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน